สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันอังคาร และนี่คือดวงประจำเดือนมีนาคมปีพ.ศ. 2566 ค่ะ มาเกริ่นเรียบร้อยก็เริ่มที่การงานในเดือนนี้นั้น โมเมนตัม ปรับเปลี่ยนมาข้างคุณแล้วค่ะ พูดแค่นี้น่าจะเข้าใจเลยนะ โมเมนตัมทุกอย่าง เอียงมาทางคุณแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเดือนนี้ต้องรีบ ทำให้มัน เจริญรุ่งเรืองขึ้น ทำให้มัน อยู่ในกำมือของเราให้ มั่นขึ้น นะคะกำไว้ให้แน่น ทุกสิ่งทุกอย่างมามันเอียงมาทางคุณหมดละ มันมาเข้าข้างคุณหมดละ ในเดือนนี้นะคะ ใช้ความเฉลียวฉลาดของตัวเองให้ถูกจุดให้ถูกที่ รับรองเดือนนี้รุ่งแน่นอนทุกสาขาอาชีพ พ่อค้าแม่ขายก็เหมือนกันพนักงานประจำเองลูกพี่ลูกน้องเจ้าของกิจการ เดือนนี้ เสร็จคุณแน่ค่ะเดือนนี้ <laughs> กล้าพูดเต็มปากเลย ก็ไม่ง่ายเหมือนกันแต่มันก็ คุณรู้ว่าจะต้องทำอย่างไร ก็แล้วกัน นะคะ ต่อไปเรื่องการเงินค่ะเดือนนี้การเงินของคุณนั้นโอเคค่ะไม่มีปัญหาเรื่องการเงินเลยนะคะ คือเธอคนนี้ขึ้นมาก็ ร่ำรวยอยู่แล้วค่ะอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะคะเดือนนี้ไม่ขึ้นไปกว่าเดิมนะคะ นะไม่ขึ้นไปกว่าเดิมแต่ได้เยอะ ไม่ขึ้นไปกว่าเดิมแต่ได้เยอะนั่นหมายความว่าอย่างไรสมมติฐานเงินเดือนของคุณอยู่ที่ 15,000 คุณก็จะได้ประมาณ 16,000 17,000 18,000 แต่ถ้าฐานเงินเดือนของคุณอยู่ที่ 20,000 ก็ประมาณ 22,000 23,000 อะไรอย่างนี้ค่ะประมาณนี้เลย กระตึ๊บขึ้นมานิดนึง นะแล้วก็ไม่ต่ำไปกว่านั้นประมาณนี้ นะคะ ถ้าได้ 9,000 ก็จะประมาณ 10,000 11,000 ประมาณนี้แล้วกัน นะเดี๋ยวมันจะมีหักไง คนที่เป็นข้าราชการก็จะหักนั่นหักนี่คนที่ทำงานโรงงานบริษัทก็จะมีหักค่าสมทบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่หักค่าสมทบนี่มันดอกเท่าตัวไงใช่ไหม <laughs> มันน่าลุ้นนะคะสรุปเรื่องการเงินก็ผ่านนะคะไม่มีปัญหาเลย นะ จริงเนี่ยถึงขนาดนี้แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องปัญหาเรื่องการเงินละนะคะคล่องตัวคล่องมือดีนะคะ ต่อไปค่ะ เรื่องสุขภาพ ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเหมือนกัน แต่การกินแล้วก็นั่งก็จะอ้วนได้เพราะฉะนั้นแล้วต้องรีแลกซ์ก่อนนะกินกินนั่งนั่งพุงออกนะคะแค่นี้เองเดือนนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อย่าขับรถเร็ว อย่าใจร้อนให้มันมากเกินไป นะคะ ความสุขุมจะต้องมีอยู่ในตัว นะคะ ต่อไปเรื่องความรักค่ะคนโสดในเดือนนี้ หันมาดูแลตัวเองค่ะ นะพิจารณาตัวเองว่าเรา เป็นอะไรยังไงบกพร่องตรงไหน นะคะแต่ที่สำคัญเดือนนี้คุณจะต้องดูดี ดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะคะพิจารณาตัวเองว่าเราควรจะปรับปรุงตัวเองอย่างไร นะคะมีเกณฑ์พบเจอ คู่ในบางท่านมั่นหมายแต่งงานเลยนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้อย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะพอๆกันกับคนโสดนะอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวแล้วก็ดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ดูแลแฟนเอาอกเอาใจแฟนแล้วก็ดูแลเพื่อนแฟนด้วยเวลาที่มาเยี่ยมที่บ้านก็ต้องหาน้ำหาท่าหากับข้าวกับแกล้มอะไรให้ด้วย นะคะนะประมาณนี้ในเดือนนี้ไม่ยาก ไม่ยากเลยอย่างที่บอกไปโมเมนตัมมันเทมาทางคุณหมดละเดือนนี้ทุกเรื่อง นะคะสรุปตามหน้าไพ่นี้นั้นอยู่ที่ว่าคุณจะบริหารจัดการตรงนี้อย่างไรแล้วกันว่า ให้มันออกมาแล้วสมบูรณ์ที่สุดนะ อย่างนี้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าข้างมาทางคุณหมดละ เทมาทางคุณหมดละ นะคะ ใช้ความเฉลียวฉลาดให้ถูกต้องถูกจุด นะคะอ่อนโยนนุ่มนวลนะ รู้จักดูแลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะ ประมาณนี้นะคะในเดือนนี้ นะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ